ข่าวพระค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 7 สิงหาคม โดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ 72 ชั่วโมงนี้นับได้เลยว่าจะอยู่หรือจะไป 120 ล้านคุ้มหรือไม่นะฮะ เมื่อผู้เชี่ยวชาญรวมหัววิเคราะห์ค่าตัวของซานโช โดยงานนี้นะผมการเจรจาดีลของเจดอนซานโชยังคงดำเนินกันต่อไป และต้นสังกัดอย่างดอร์ทมุนด์นั้นต้องการค่าตัวนักเตะถึง 108 ล้านปอนด์หรือประมาณ 120 ล้านยูโรทว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่คิดว่าจะเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนักทำให้ดีลนี้ชะงักลงชั่วครู่นะฮะ น่าคิดเหลือเกินว่านักเตะคนนี้กับค่าตัวมหาศาลนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ ซึ่งสื่อชื่อดังอย่างสกายสปอร์ตจึงจับผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านมานั่งถกเถียงกันเรื่องค่าตัวของซานโชกันเลยทีเดียว โดยเขาได้บอกเลยว่าถ้าคุณต้องการรู้ว่าสิ่งนี้คุ้มค่าหรือไม่ คุณต้องถามผู้เชี่ยวชาญถูกต้องไหมแมนยูนะพยายามเซ็นสัญญาเจดอนซานโชคนนี้แนวรุกของดังดอร์ทมุนด์แต่ทั้งสองสโมสรมีความเห็นต่างกันเมื่อพูดถึงเรื่องค่าตัว โดยกันนี้ทัพเสือเหลืองคิดว่าซานโชมีมูลค่าประมาณ 120 ล้านยูโร หรือประมาณ 108 ล้านปอนด์ขณะที่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่เห็นด้วยจะจ่ายเงินมากมายขนาดนั้น เพื่อนักเตะเพียงคนเดียวในสถานการณ์ที่ตัวสโมสรกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินหลังวิกฤตการณ์โคโรนาระบาดนะฮะ แล้วใครจะเป็นฝ่ายถูกต้องค่าตัวของซานโชควรจะเป็นที่เท่าไหร่ใครจะเป็นฝ่ายออกมายอมถอยกันแน่ในโลกการเจรจาธุรกิจนี้เดี๋ยวนี้จะเสร็จสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อราคาเป็นที่น่าพอใจสำหรับทั้งสองฝ่ายนั่นเองเพื่อที่จะรู้ว่าเดี๋ยวนี้ควรจะเป็นอย่างไรนะฮะสื่อชื่อดังสกายสปอร์ตจึงติดต่อพูดคุยกับ 5 คนผู้ซึ่งรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการเงินของตลาดยุโรปโดยถามพวกเขามาว่าแต่ละคนคิดว่าอย่างไรซานโชมีมูลค่าเท่าไหร่ในตลาดและก็พวกเขาคิดว่าแมนยูนั้นจะยอมจ่ายเงินเพื่อให้ได้ร่วมทัพหรือไม่ในช่วงนี้ โดยกันนี้ค่าตัวซานโชที่ต่ำที่สุดในบรรดา 5 คนนี้ก็คือ 60 ล้านปอนด์เท่านั้นและสูงสุดอยู่ที่ 120 ล้านปอนด์นะฮะส่วนค่าเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ประมาณ 85 ล้านปอนด์เท่านั้นเอง โดยเริ่มจากคนที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันนะครับนักเตะพรีเมียร์ลีกคิดว่า 100 ล้านปอนด์ก็พอแล้ว ไม่มีใครสงสัยความสามารถที่สุดยอดของเจดอนซานโชคนนี้ผมดูฟุตบอลเยอรมันเมื่อผมว่างและเขาก็มีทุกอย่างตามที่ผมบอกผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะเกี่ยวกับเรื่องของค่าตัวประมาณ100ล้านปอนด์อาจจะเป็นตัวเลขที่มากนะฮะเมื่อพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้แต่ผมคิดว่ามูลค่าของเขาจะมากขึ้นไปอีกในอนาคตของเขา โดยกันนี้เจดอนซานโชเป็นนักเตะที่ครบเครื่องมากกว่าบราฮิมสเตอร์ลิงในตอนที่มีอายุเท่ากันเสียอีกนะฮะและเขากำลังเก่งขึ้นและก็เก่งขึ้นไปอีกนั่นเป็นความยอดเยี่ยมที่เขามี แต่อย่าเข้าใจผมผิดนะผมเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยว่าทำไมแมนยูนั้นไม่อยากจ่ายค่าตัวเกินความจำเป็นแต่ทางซานโชเป็นนักเตะที่พิเศษและพวกเขาควรทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คว้าตัวเขามาร่วมทีมให้จงได้ เขาสามารถยิงประตูและก็สร้างสรรค์โอกาสซึ่งแมนยูนั้นจะมีเกมรุกที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นเมื่อมีเขาอยู่ในทีมกับมาคัส แรชฟอร์ด เมสันกรีนวูดและก็อองโทนี่มาซิยานที่ยืนกองหน้าอยู่นั่นเองณเวลานี้ ถ้าผมเป็นแมนยูนะผมจะยอมจ่ายเงินประมาณ100ล้านปอนด์เขาเพิ่งจะอายุเพียงแค่20ปีเท่านั้นและเขาจะแสดงให้เห็นมาว่าเงิน100ล้านปอนด์นั้นมันคุ้มค่าตัวของเขามากน้อยแค่ไหนในเพียงแค่ไม่กี่ปี ต่อมาคนที่2ก็จะเป็นเจ้าของสโมสรพรีเมียร์ลีก โดยเขาได้บอกว่าคิดว่าประมาณ60ล้านปอนด์ก็พอมั้งสำหรับดิวซานโชคนนี้ โดยเขาบอกว่าผมคงประหลาดใจมากเลยนะถ้าสโมสรใดควักเงินเพื่อซื้อนักเตะในราคา100ล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์นี้มันไม่ควรจะมากมายขนาดนั้นผู้คนควรต้องตื่นได้แล้วผมเข้าใจดีว่าแฟนบอลต้องการเซ็นสัญญานักเตะและสื่อต่างๆก็เขียนถึงดีลมูลค่ามหาศาลนี้แต่เงินนั่นมันมาจากไหนกันแน่ คนที่จะจ่ายเงินขนาดนั้นแต่ตอนนี้ก็มี Amazon นะฮะ Facebook หรือคนที่สร้างรถยนต์ไฟฟ้าผมจะอธิบายให้ฟังนะพวกเรากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์ที่หนักหน่วงที่สุดที่เคยเจอมาแมนยูก็รู้ถึงเรื่องนี้เหมือนกันกับที่พวกเรารู้ ส่วนหนึ่งของผมก็ยังประหลาดใจเลยว่าดอร์ทมุนด์นั้นต้องเงินมากขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อซานโชคนนี้โดยโมเดลธุรกิจของพวกเขาคือการซื้อนักเตะดาวรุ่งพัฒนานักเตะเหล่านี้และขายพวกเขาออกไปซึ่งดอร์ทมุนด์ต้องคิดถึงความเป็นจริงนะทุกธุรกิจตอนนี้เจอวิกฤตและพวกเขาก็ไม่ต่างกันผมไม่รู้ว่าสัญญาของซานโชเหลืออีกนานแค่ไหนแต่มันก็ถือว่าไม่นานมากนักสำหรับสัญญาหมดปี 2022 พวกเขาก็คงตกลงขายในอีกไม่ช้าก็เร็วๆนี้ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นก็ต้องต่อสัญญานักเตะอย่างแน่นอนโดยการนี้ดอร์ทมุนด์เป็นสโมสรที่ขายนักเตะได้มีประสิทธิภาพนะฮะซึ่งผมคิดว่าแมนยูนั้นทำถูกต้องแล้วถ้าผมเป็นพวกเขาผมจะยื่นข้อเสนอประมาณ60ล้านปอนด์บวกกับออปชั่นเสริมต่างๆและถอยกลับมานั่งอยู่ที่เดิม จะมาข้อที่3นะผมคนนี้ก็จะเป็นเอเจนต์นะฮะที่คิดว่า75ล้านปอนด์ก็พอมั้ง โดยสถานการณ์มันขึ้นอยู่กับคุณเป็นคนซื้อหรือเป็นคนขายสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกตอนนี้ทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนมันส่งผลกระทบถึงเราเหมือนกับที่ถูกส่งผลถึงทุกคนอย่างแน่นอนนะฮะ แต่ในกรณีนี้ไม่มีใครรู้สึกเสียใจกันหรอกครับงานนี้ลองดูในมุมมองของทางดอร์ทมุนด์สิครับพวกเขามีหนึ่งนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดในโลกอยู่แล้วและพวกเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากที่ต้องได้เงิน100ล้านปอนด์ยังจำกันได้ไหมพวกเขาได้เงินมหาศาลมาจากการขายอุสมานเดมเบเล่ไปให้กับทางบาร์เซโลนาขณะที่ซานโชก็ถือเป็นนักเตะที่ดีกว่าอีกต่างหากโดยสิ่งที่ผมได้ยินมาก็คือซานโชนั้นไม่ใช่นักเตะประเภทจะพยายามหรือบีบบังคับให้การย้ายทีมเกิดขึ้นได้มันไม่ใช่จุดจบของโลกเสียหน่อยนะฮะถ้าเขาอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่ออีกหนึ่งฤดูกาลมันจะมีสโมสรมากขึ้นอย่างแน่นอนที่พร้อมเซ็นสัญญากับเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับผมแล้วนั้นซานโชเป็นนักเตะที่ดีนะแต่ผมคิดว่าไคส์ฮาเวิร์ดนั้นเก่งกว่าและก็อีกคนหนึ่งที่อยู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเรียกค่าตัวเขาแค่75ล้านปอนด์เท่านั้นก็พอครับ จะมาคนที่4ก็จะเป็นคนกลางนะฮะคิดว่าประมาณดีลนี้น่าจะแค่120ล้านปอนด์ก็พอ โดยงานนี้นะผมพวกคุณทุกคนต้องใจเย็นๆนะตลาดนักเตะเพิ่งจะเปิดเพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นและพวกคุณก็พูดถึงซานโชเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเบื้องหลังนั้นเป็นอย่างไรทำไมใครสักคนหนึ่งจะต้องให้คุณรู้ด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยเมื่อเจดอนซานโชเพิ่งอายุ 20 ปีและเขากำลังเล่นอยู่หนึ่งในลีกดีสุดของโลกคุณจะมองว่าค่าตัวของเขาเท่าไหร่หรือสิ่งที่ใครก็ตามที่ไม่เกี่ยวข้องมองมันไม่สำคัญเลยนะถ้าแมนยูไม่ต้องการจ่ายเงินตามมูลค่าของเขานั่นไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวทีมอื่นๆก็จะจ่ายเองนั่นเอง จะมานะผมคนสุดท้ายนะฮะคนนี้ก็เป็นคนที่ 5 ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินฟุตบอลเขาคิดว่าเดี๋ยวนี้สมควรจะจบกันที่ 70 ล้านปอนด์เท่านั้น โดยเมื่อเห็นตัวเลขแล้วนะผมยังมองไม่ออกเลยว่าแมนยูนั้นสามารถจ่ายเงินประมาณ 100 ล้านปอนด์กับผู้เล่นคนเดียวได้อย่างไรในตอนนี้ที่แน่คือไม่ใช่เงินก้อนเดียวอย่างแน่นอน ทุกๆคนที่ผมพูดด้วยและก็ติดต่อด้วยกำลังค่อนข้างระมัดระวังตัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะฮะซึ่งมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นมันอาจจะเป็นการส่งสารที่ผิดถ้าคุณจะจ่ายเงินมากมายขนาดนั้นในสถานการณ์ที่หลายๆคนกำลังตกงานอยู่นั่นเอง ผมไม่ได้กูรูด้านฟุตบอลนะฮะแต่แมนยูนั้นจำเป็นจะต้องซื้อซานโชคนนี้ขนาดนั้นเลยเหรอพวกเขาดูมีนักเตะที่ดีมากในแนวรุกอยู่แล้วนะและพวกเขาเพิ่งสัญญากับบรูโน่ในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานี่เอง เว้นแต่ดอร์ทมุนด์นะครับเริ่มมองความจริงมากยิ่งขึ้นผมจะแนะนำแมนยูให้เดินหนีจากดีลนี้และกลับมาใหม่กันอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมหรือซัมเมอร์ปีหน้าที่ผมพูดแบบนั้นก็เพราะว่าผมไม่คิดว่าคนที่ทำงานอยู่กับยูไนเต็ดนั้นต้องการคำแนะนำของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆนะผมนี่นะฮะก็เป็นการรวมหัวผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์ค่าตัวของซานโชนั้นว่าเหมาะสมกับจำนวนเท่าไหร่กันแน่นะฮะซึ่งแมนยูนั้นก็คุยกับดีลนี้ไว้กับดอร์ทมุนด์นั้นที่ประมาณ 120 ล้านปอนด์นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่างานนี้จะจบลงยังไงกันแน่ในอีก 72 ชั่วโมงต่อจากนี้เป็นต้นไปครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ส่อย้ายจริงหรือเนี่ยแมนยูยื่นข้อเสนอซื้อสตาร์ดังมาดริดแล้ว โดยกันนี้สื่อบ้านเกิดตีข่าวและผมว่าแมนยูนั้นยื่นข้อเสนอซื้อสตาร์ส่วนเกินของเรอัลมาดริดแล้วนะฮะคาดกันว่าค่าตัวไม่เกิน 30 ล้านยูโร โดยงานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยื่นข้อเสนอหวังจะคว้าตัวฮาเมส โรดริเกสเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโคลอมเบียจากเรอัลมาดริดนะฮะทีมมหาอำนาจแห่งศึกลาลิกาสเปนมาปั้นเกมมาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานของโคลอมเบียลาทูโอริยัสสื่อในประเทศบ้านเกิดของดาวเตะราชาชุดขาวคนนี้เมื่อวันก่อนที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยงานนี้นะผมทางโอเล่กันโซชานะฮะกุนซือทางปีศาจแดงนั้นต้องการผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกเข้ามาแบ่งเบาภาระของบรูโน่เฟอร์นันเดสที่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามายกระดับเกมรุกของทางปีศาจแดงจะมีผลงานที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนตามการรายงานล่าสุดระบุเลยว่าแมนยูนั้นยื่นข้อเสนอไปถึงจอสเมนเดสเอเจนต์ของฮาเมสโรดริเกสแล้ว โดยสื่อในแดนโคลอมเบียเปิดเผยมาว่าซูเปอร์เอเจนต์ชาวโปรตุเกสนี้แนะนำให้ฮาเมสนะครับตอบรับข้อเสนอจากทีมดังในลีกผู้ดีซะในขณะที่ฝั่งของต้นสังกัดอย่างราชันชุดขาวก็พร้อมจะปล่อยออกจากถิ่นซานติอาโกเบนาเบลด้วยค่าตัวที่ต่ำกว่า 30 ล้านยูโรนะฮะสำหรับจอมสร้างสรรค์วัย 29 ปีคนนี้กลายเป็นตัวสำรองของเรอัลมาดริดภายใต้การกุมทัพของซีดินซีดานซึ่งฤดูกาล 2019-2020 ที่ผ่านมานั้นได้ลงเล่นในลาลิก้าเพียงแค่ 8 เกมเท่านั้นทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะทางแมนยูก็วนกลับมาซื้อฮาเมสโรดริเกสคนนี้ไม่ช้าก็เร็วนี้แหละครับในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ต้องมีอย่างแน่นอนผมว่านะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีข่าวกันมานานพอสมควรเช่นกันต้องรอดูกันต่อไปว่าซีดานนั้นจะขึ้นค่าตัวไหมหรือจะอะไรยังไงต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ